สวัสดีครับ วันนี้อัลโลกาสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันเลยครับ เอ่อเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่ง นะฮะ ซึ่งตอนนี้ คือ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Map กันนะฮะ ซึ่งก็เป็นแมปที่ เอ่อคนดูนะฮะ หรือแอดมินช่องผมเนี่ย คือเขาได้สร้างนะฮะ แล้วก็ส่งมาทางเพจนะฮะ โอเค มันจะเป็นแบบแบบไหน เราเข้าไปดูกันเลยนะฮะ คือผมเพิ่งโหลดปุ๊บ แล้วก็เอาย้ายแมปเข้าเกม Minecraft แล้วก็ กดอัดเลยนะฮะ ไม่แบบกดเข้าไปดูอะไรเลย แล้วก็อันนี้ผมเป็นแค่รีวิวเท่านั้นนะ ผมไม่ได้แจกนะครับ ไม่ได้มาแจก นะครับ โอเค เข้าใจกันนะ แค่มารีวิวเฉยๆนะครับ ก็แมปนี้คนสร้างก็ ก็อยู่ข้างล่างนะ นะครับ นั่นแหละ ช่องของคนที่สร้างแบบนี้อยู่ข้างล่างใต้คลิป description เลยนะฮะ นะครับ คือคนคนสร้างแมปเนี้ยผมจะแจกแค่คนสร้างแมปนี้ แต่ว่าไอตัวแมปอะผมจะไม่แจกนะฮะ ซึ่งก็อันนี้ผมไม่รู้นะ อาจจะแบบ คือแมปอาจจะอยู่ในช่วงพัฒนาหรือเปล่า นะครับ แล้วทำไมผมถึง อันนี้แหละ วิธีใช้ skill กดกระโดดของที่ให้มาในกล่อง แมปนี้สร้างให้ทดลองเล่นเฉพาะพี่นิว NCM Chanel ถ้าโยนจะเป็นการต่อยรัว ถ้า อะไรวะ ถ้าโยนจะเป็นการต่อยรัว ถ้า อะไรวะ โยน เวลาจะหยุด เหรอ skill อ๋อ นี่ แป๊บนึงนะทุกคน เออ ผมขอเอาไอ้พวกนี้ เก็บไปก่อน แล้ว แป๊บนึง เราต้อง game mode Adventure ใช่ อ๋อ แมปนี้มันอยู่ในช่วงแบบทดลองไง เออ นะครับ ว้าว ทำไมเขาไม่ให้คนที่ดังกว่าเรา มารีวิววะ โอเค มา game mode Adventure ละ มาเอามา อันนี้จะเป็นการเวลา ส่วนอันนี้จะเป็นการต่อยรัว โอเคได้ อ่า reload นะฮะ ซึ่งไฟล์ของแมปนี้ก็ประมาณ ศูนย์ เอ้ย ประมาณ หนึ่ง เอ็ม บี ใช่ ก็ไม่เยอะมาก โอเค เรามา มาตรงนี้แล้วอะไรเนี่ย เพิ่ม stand กดปุ่ม ถึงจะใช้ skill ของ stand ได้ ลบ stand stand จะหาย งั้นเราเพิ่ม stand ดีกว่า คือผมก็ไม่ stand นี่คืออะไรวะ คล้ายๆกับร่างอวตารนะ คือผมไม่ค่อยได้ ไม่เคยดูโจโจ้ไง ว่าแต่ฝนมันตกอะ ผมขอ เออ ปิดฝนนะครับ เออ ฝนมันตก อันนี้อะไรเนี่ย ไอรอนโกเลม อะไรวะ แล้วมันไม่มีปุ่มด้วยนะ เฮ้ย ว้าว สุดยอดไปเลยฮะ เออ ไหนดูสิ ลองโยนนะว่าหน่อย อ๋อ ว้าว เฮ้ย ดีว่ะ เฮ้ย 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 แป๊บนึงนะ ขอโยน อ๋อ นี่มีการแบบขี่ด้วย หรือเปล่าวะ เวลาหยุดเวลา แล้ว แล้วมันคือไงต่อวะ เฮ้ย ครับ ผมขอ game mode นะฮะ ใช่ เราไม่น่าไปปลด game mode ตัวเองเลย ให้ตาย เอาจริงนะ ถ้าสมมติ เออ ทำแมปนี้เป็นแมปที่แบบว่า เออ ผจญภัยโดยการใช้แตนก็ได้นะ อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้วงจรของเขา ซึ่งเราจะไป เราจะไม่ยุ่งนะ เออ ในส่วนของตรงนี้นะ อ๋อ โอเค เนาะ อันนี้อะไรเนี่ย Summon Iron Golem ซึ่งก็แป๊บหนึ่งนะ เราต้องใช้ปุ่ม โอเค แบบนี้ อ่า แบบนี้ ดูซิ อ่า เดี๋ยวผมขอลอง Game Mode Survival นะฮะ ใช่ เพราะว่าเกียรมานั่งเป็น Game Mode Adventure ละ ใช่ เพราะว่ามัน Game Mode Adventure เนี่ย มันจะไม่สามารถทุบอะไรได้เลยนะฮะ แล้วก็ไม่สามารถวางด้วย โอเค ปึ๊บ มานี่มา โยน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 เอื้อตายตายก่อน เอื้อตายก่อนเลย แป๊บนึงนะเอ้า ตรงนี้มันอะไรอ๋อ creeper ระเบิด ว้าว creeper ระเบิด เวียละแล้วมาเกิดตรงนี้ด้วย โอ้แป๊บนึงนะทุกคนขอตัดคลิปก่อนนะครับ โอเคผมกลับมาแล้วนะทุกคนก็ อ่าไอตรงนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือเปล่าวะ ใช่ใช่ใช่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว มั้งนะทุกคน แล้วไอ้นาฬิกาผมอยู่ไหนวะ คือผมทำนาฬิกาหล่นนะทุกคนเนี่ยเจอละ กลับมาเป็นเหมือนเดิม ใช่ไหมเธออันหนึ่ง อ๋อสแตน ว้าวทุกคน แป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวผมมา โอเคทุกคนครับผมก็กลับมาแล้วนะฮะก็ เออไปรีแมปอีกรอบหนึ่งนะฮะโอเค เอาอันนี้มาเลยนะครับ วิธีการใช้ skill ของที่ให้มา แบบนี้สร้างให้ทดลองเล่นเฉพาะ ที่ New S หรือ NCM Chanel ถ้าโยนจะเป็นการต่อยรัว ถ้า โยนจะหยุดเวลาอ๋อ โอเคอันนี้ก็ต้องใส่ปุ่มนะครับ เชียบ ใช่แบบ ซึ่งเราจะเสกไอรอนโกเลมมานะครับแล้วก็สแตนมา เออ แบบนะ อ่าแบบนี้แล้วก็โยน ว้าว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  เฮ้ยสุดยอดอ่ะมันมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก เอาใหม่นะตอนนี้มันอยู่ตรงนี้ละปุ๊บไป ตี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  โอ้สุดยอดสุดยอด การหยุดเวลา ชุบ ผมไม่เห็นมันจะหยุดเวลาตรงไหนเลยฝนก็ยังตกอยู่ หยอกหยอกหยอก มันอาจจะหยุดเวลาพวก monster อะไรเปล่า อ่ะ ลอง ลองหยุดดิ อ๋อเนี่ยเนี่ย คือ monster มันไม่เยอะ มันจะหยุดนิ่งเว้ย เห็นไหม เออ เนี่ย มัน มันใช้ได้ มันแค่ใช้กับพวกฝนไม่ได้ แค่นั้นเอง โอ้ สุดยอดมาก เรา เราจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรเนี่ย เออ ทดลองเล่นแมปที่ เอฟ ซี ส่งมาให้รีวิว อ๋อ ตาย โอ้โห กว่าจะตาย ต้องไอ้นี่กี่รอบวะเนี่ย แล้วอันนี้อ่ะ อันนี้คือตัวอะไร อ๋อ ซอมบี้ โอ้ มาถึงใส่เกราะด้วย มา ตายซะ ตาย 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 ไม่ตายวะ อ้าว ตายเฉย เฮ้ย ผมว่าแค่นี้มันไม่โหดอะ เราต้องเจอกับ monster ที่มันแบบ เออ เมกุซีฟกว่านี้นะฮะ นั่นก็คือถ้าเป็นมังกรมันก็เวอร์ไป ถ้าเป็นไอ้นี่นู่นนี่นั่นมันก็เวอร์ไป เราต้องเอาแบบ monster ที่แบบโหดๆและมีเลือดแบบเยอะ อะไรมั่งวะ อืม เดี๋ยวแป๊บนะ สลามแบบนี้เหรอ เฮ้ย ลอง อันนี้สลามกัน โห ตัวนิดเดียว นิดเดียว แค่ แค่ต่อยก็ตายแล้ว นี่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  มา มาลองกับสเกลดิ อ่า เดี๋ยวผมคิดว่าหาแบบนี้ แล้วก็ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  อุ้ย มันไม่ตาย เขาว่าอันนี้ โอเคมา เอาหยุด หยุดเวลาแล้ว แล้ว ตาย ว้าว โอเค ก็นะครับ ก็สำหรับแมปนี้ก็ถือว่าดีนะ ถ้าจะเอาแบบแมปนี้ไปแบบว่าเป็นแนว ซี ที เอ็ม ก็ได้ หรือเป็นแนวผจญภัยอะไรก็ว่ากันไปได้นะฮะ นี่ก็ถือเป็นแมปที่ดีเลยนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ ก็ถ้าแมปนี้อาจจะต้องใช้เวลาระยะเวลานะฮะ ว่ามันอาจจะเป็นตัวเต็ม อ่ะ อีกประมาณสักหนึ่งเดือน สองเดือนนะ ว่าแบบนี้จะเป็น อาจจะเป็นตัวเต็มนะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผมก็ไม่ใช่คนสร้างแมป คนที่สร้างแมปก็คือ เอ่อ แอดมินช่องของผมนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้สำหรับบ๊ายบาย บาย